โอเค มึงมีอะไรพูดไหม
ผมหล่อไหมครับ
วิดีโอ อ๋อ
เฮีย
วันนี้ได้มาขึ้นเขาที่สุโขทัย
เออ ไม้ค้ำกูหายไปไหนวะ
อยู่โน่นอยู่โน่น
อยู่โน่น
อ๋อ ตกใจอ่ะ รักษาเท่าชีวิตเลยนะ
ห่วงห่วง
บอสเคยเห็นพวก TikTok ปะ
ห่วงไหมค้ำจะจัดทำไมอ่ะ
ที่เขาจะแบบอย่างเงี้ยทา ทาแล้วก็พูดอ่ะ
ไหน
คือวันเนี้ย มาไทย เอ้ยมาขึ้นปีนเขาสุโขทัยเว้ย เคยเห็นปะ ไม่เคยเหรอเคย
เคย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 แล้วก็พูดเฮียก็ได้ที่แม่งไม่ได้เกี่ยวกับการทำของมึงเลย
อืมใช่ ใช่ คือปีนเขาสุโขทัยมันเหนื่อยมากเลยเว้ยคือมันเป็นครั้งแรกที่มาปีนเขาแต่ว่า ก็เกิดมาเขาสุโขทัยที่เขาว่ายาก เว้ยเหี้ย นั่นนั่นแหละ ก็ เดินเท่าไหร่นะตั้งแต่แปดโมงถึงกี่โมงนะแปดโมงครึ่งถึง
ครึ่งแปดโมงครึ่ง
เอ่อถึงบ่ายสองมั้ง
แล้วไง สองคนอยู่ในเฟรมวะเนี่ย
เหนื่อยสิครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยกับอะไรมากสุดครับวันนี้
หลังจากนั้นมีคน บอกว่า ทุกคนแทบจะจำกลุ่มเราได้หมด <laughs> เพราะว่าเสียง
กลุ่มเรานี่คือมีแค่มีแค่มึงกับบิ๊ก
มึงด้วย ตากล้องด้วย เพราะว่าเราเสียงดังมากเลยนะขึ้นเขา
ไม่ร้องเพลงด่ากันอะไรก็ไม่รู้
ร้องเพลงเล่นมุก
วันนี้ความเหนื่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ยี่ห้อเดียว ให้ยี่สิบ
ให้ ให้แปดแล้วกัน
ให้แปดอีกสองคือ
อีกสองยังยังมีไม้ค้ำช่วยไว้อยู่
อ๋อคุณคุณคุณให้เท่าไหร่ฮะ
ไม้ค้ำโคตรปลอมเลยไม้ค้ำ
คุณคุณให้อะไรครับคุณละชด
เอามันช่วยได้เยอะเลยนะ
ให้ยี่สิบ
ยี่สิบเต็มเท่าไหร่
เต็มห้า
โอ้โหมันน่าจะหนักช่วงสุดท้าย
เหนื่อยมาก
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันทุกท่าน
ไป
วันนี้แบกิวมาที่ไหนครับคุณแบกิวครับ
ใครได้กิน
นี่นะ
มาที่ไหนวะ
อุด
เขายอดเขาสุโขทัยเหรอ
อ่า
อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไม่ใช่
รามคำแหง ยอดเขาหลวงสุโขทัย อันนี้คืออะไรครับพี่
นี่คือห้องน้ำที่สถานที่คนมาใช้น้ำ
แล้วนั้นครับ ใช้ป่า
ใช่ค่ะรักน้ำรักป่า รักซากุระ เหมือนเอาน้ำแข็งสาดตัวเอง
จริงนะเว้ยหนาวแบบ
หนาวชิบหายเลย
หนาวหนาวเฮี้ย
ถ่ายวิดีโอทำไม
ๆแต่ cinematic มากเลยนะพี่ช็อตอะ โอ้ยิ้มกระชากใจ
กระชากใจฮะ
กระชากได้กี่คน
ไม่มี
มันจะเห็นตกฝั่งนี้ได้ยังไงวะ
สูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งพันสองร้อยเมตรน่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำ
เราขึ้นมาตั้งสามจุดเจ็ด
อีกหน่อยน้ำท่วมก็หนีขึ้นมาเนี่ย
โอ้กูตายเฮียกูยอมโดนเพิ่มตาย ไหนนะไปดูวิวตรงนู้นดิ
ผม ผม ผม
เฮ้ยมันมันตายกล้อง
ผม
ผมคือใคร
ผมเขินจังเลย
ตายก็
ผมเขินจังเลยใครจะดูอ่ะ นะพี่ไหนโชว์ดิ
เอาพี่จัดเลย
อ่ะวันนี้รีวิวประสบการณ์หน่อยมีไปดูไปดูทางทางขึ้นมาทางขึ้นมา
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับเราชื่อว่ารัชตะพีพีนะครับ ก็วันนี้ผมเดินมาจากอุทยานเขาหลวงสุโขทัย ซึ่งข้างล่างเนี่ยโคตรจะชันเลย แล้วทางชันอย่างเงี้ยชันตั้งแต่ ทางป้ายอุทยานจนถึง ตรง พักแรมนี่เลย ไปดิ
พระแรมพระแรมแม่งยังชันอ่ะ
พาเขาไปดูเต็นท์ พาเขาไปดูไปดูเต็นท์หน่อย
ไปดูเต็นท์ใช่ไหมเออรอรอรอไหนบิ๊กบอกไปกันเลย
ไปกันเลย
เหนื่อยอะว่า
เหนื่อยอะไรมึงก็เดินไปเดินมา
ปวดขา
รีวิวเต็นท์เราหน่อยดิ
ให้ทายไหนเต็นท์เรา
ไม่ใช่ครับ อ่าเต็นท์ที่ที่อะไรใหญ่ ใหญ่เกินชาวบ้านชาวช่อง
อย่างเจ๋ง
ไหนรีวิวดิว่าเต็นท์เรามันประมาณไหน
เต็นท์เราเป็นเต็นท์ที่ใหญ่มาก และหรู อลังการสุดๆเลย
อันนี้กลางแบบยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
โคตรเจ๋ง
รีวิวข้างในหน่อย
ข้างในเหรอ
ทำไมเราถึงไม่มีพัดลม
มึงจะมาเปิดทำไม
เรียกแค่อาบน้ำก็จะเต็นท์เราก็จะสุดทุเรศหน่อย
ทุเรศอะไร
แต่ว่าข้างในใหญ่มาก
อ่าแล้วมันทุเรศยังไงฮะ
นี่ดูวิธีการเก็บเต็นท์
โคตรดำทุเรศ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ทำอย่างนี้ด้วย
ซึ่งมันไม่ทำอย่างนี้เลย
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นโลโซอยู่แล้ว
อ่า อึ๊บมึงก็ไม่ได้
โดนลมตีกลับ เออ
เออ
ชมเลย
เข้ามาข้างในเลยครับ พื้นที่ด้านนอกจะเป็นพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมแล้วก็ใส่ของต่าง
ด้านในก็ทำกิจกรรมได้ครับ
ๆและส่วนด้านในก็จะเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรม
ยามค่ำคืน
อ่าที่รุนแรงก็กว่าเดิม
โอเคพี่ไหนรีวิวข้างในซิมันเป็นยังไง เราเราเป็น production ระดับระดับยูทูบเบอร์ร้อยล้าน sub ได้เลยไหม โหหน้ามันใหญ่มาก
เพราะทำมาม่ากินเหลือหิว
สวัสดีครับก็ข้างในก็จะเป็นพื้นที่ระดับได้ประมาณ
ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ
สามถึงสี่ คน ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะสาม แต่ว่าถ้าตัวเล็กก็สี่คน แล้วก็ทางด้านนี้มันจะเป็นพื้นที่ข้างในของเต็นท์ใหญ่อีกทีหนึ่ง ใช่
มีอะไรอีกไหม
ส่วนเราก็มีนี่เราเอาผ้าอ่าเตียงกับที่คลุมนอน แล้วก็หมอน แต่ว่าเหมือนอีกคนนึงจะเอามาแค่หมอนหรือเปล่า ใช่ไหม
ผ้าห่มเขาก็มีผ้าห่มเขาก็มี
อ๋อมีผ้าห่มด้วย จบแล้ว
รายงานสถานการณ์ตอนนี้เลย
เป็นไรต้องง่วง
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้ประมาณตีสี่นะครับ เราจะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับผม เอาละนี่ก็ได้เวลา สัมภาษณ์
เจ็บตา
มีอะไรสารภาพไหม
ไม่มี
คุ้มค่าไหม
มึง
มองอะไรไม่เห็นเลยอะดูดิ กล้องแม่งแบบมืดมืดจัด
เราเราลงเขาวันนี้วันนี้เลยปะ เราไปเที่ยววัดต่อ
ทำไมอะ ไม่ไปอะถ้าไปวัดไม่ไป
แสบตา
พี่ พูดอะไรหน่อย
พี ดี พี เอ กูนะอันเนี้ย กูฟ้อง
เออเดี๋ยวกู พี ดี เอฟ มึง
พี ดี เอฟ เหรอ
พี่ดูดิวิดีโอ โน่น เราเดินมาจากทางโน้นนะครับ
บอสถ่ายกูตรงนี้ถ่ายให้เห็นหิน ข้างบน
ว่าแบบพี่ หัวใจ แตกสลาย
เอาจริงปะกูรู้สึกว่าตรงนี้มันดูเป็นป่ามากกว่าที่เราเดินมาไงไม่รู้
โอ้ย
หรือเพราะว่าแสงมันสวยวะไอ้บอสตรงนี้แสงสวยอะ
พี่กูถ่ายวิดีโออยู่นะ อู้บิ๊กดูดิดูกล้องกูดิ สวยปะ
สวย สวยจังเลย
บางครั้งชีวิตของเรา กว่าจะพบเจอความสุข ก็ต้องเจอความเหนื่อยล้า ก็เหมือนกับการเดินทางตามหาความฝัน โอ้ยเหนื่อย
น้ำหวานมันโรย
ดูดิแม่งผีเสื้อลอย เอาครับทุกคน
เห็นหมอกปะ
เห็นนี่
เนี่ยเดินลงไปได้น่ะ ถ่ายตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ
เฮ้ย
เฮ้ย บิ๊กยิ้มให้กล้อง
ดูนะครับทุกท่านเรามาถึงจุด ชมวิวเขาเรียกภูอะไรภูผา
ภูกาภูอะไรแม่แม่อะไรอย่าง
กา
โอ้โห
ที่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่เอากลัว ไอ้บอสมาถ่ายกูสักทีดิ
<laughs> ถ่ายภาพก่อน กับที่นี่
ธรรมชาติสวยสวยงามมากเลย
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้น
เอ้ยพี่ชุดนี้มันซักได้เหรอวะ
ทักได้ดิทักได้หมดแหละ
เครื่องซักผ้าปั่นธรรมดาใช่ไหม
ได้ไม่ได้ก็รู้กัน รู้บ้าง
วิลสัน
ไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร
พี่หมอกมฤตยูกินคน
เดอะมิด รู้จักเดอะมิดเปล่า
ไม่ใช่
ถ้าหมอกมาเราก็ตายกันหมด
ไม่เคยดูหรอ ไปดูซะ
ไม่ดู เอ้ย
พี่เร็วๆ ตอนหน้ากล้องทำไมเข้มแข็ง
ไปเลย
พี่ อุ้ยดูหมอกมา ไหนวิวคูดิวิวสัน
ยอด
ผี ดู something
อืม